มีผู้หนึ่งถามมาว่าผมเคยกำหนดการปฏิบัติให้รูปนามเกิดดับโดยการกำหนดฐานเวทนา อย่างเช่นยืนยืนเนี่ยเกิดเวทนานานๆแล้วก็ เวทนาสมมุติสมมติว่ายืนแล้วกันนะเกิดเวทนานานๆคือทุกขเวทนาแล้วก็เราเอาสติดูจนกระทั่งมันดับไป เมื่อเวทนาดับจิตก็ดับไปด้วย นี่นี่เป็นการอธิบายของผู้ที่ถามมาว่าเห็นรูปนามเกิดดับ แต่ปัจจุบันนี้พอดูแล้วเวทนามันเกิด เวทนามากมันมากเกินไปไม่ดับหรือมันขึ้นขึ้นขึ้นลงลงญาณขึ้นขึ้นลงลงจะปฏิบัติไงต่อไป ตามที่ฟังมานี่รู้สึกว่าถ้าเราดับด้วยฐานเวทนาเรายืนนานๆถ้าสติเรากำหนด ในฐานเวทนานานๆแล้วมันดับ ดับเวทนาได้แล้วก็จิตก็ดับไปด้วยอันนี้ยังเป็นการดับอย่าง อย่างสมาธิ ข่มทับไว้เฉยๆเรามีพละกำลังที่จะดับได้ดับแบบสมาธิ แต่ว่าเป็นเป็นวิเป็นวิปัสสนาก็เป็นวิปัสสนาครั้งครั้งหนึ่ง <laughs> คือเห็นรูปนามเกิดดับแต่ความจริงแล้วเนี่ย เราเดินเราอุตส่าห์อดทนดับด้วยสติสมาธิเนี่ย จนกระทั่งมันดับไปเนี่ยมันเป็นการดับแบบกดข่ม มันร่างกายมันจะเบา มันจะเบาเข้าไปสู่ส่วนละเอียด เป็นการกดข่มเฉยๆถ้าดับแบบวิปัสสนาล่ะ เห็นรูปนามเกิดดับแท้ๆเนี่ยถ้าเป็นสุขวิปัสสโกต้องต้องเห็นความรู้สึกด้วย สติต้องมีความรู้สึกด้วย ถ้าดับแบบสมาธิเนี่ยหนักไปทางสมาธิแล้วบางครั้งมันก็มีวิปัสสนาบ้างมันจะเห็น ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมยิบยับยิบยับตามด้านร่างกายเนี่ยนิดๆหน่อยๆซึ่งอำนาจสมาธิเข้าไปข่มทับ คราวนี้ถ้าถ้าในก็ถ้าเรา มีขีดการความสามารถในการข่มได้ ได้สมมติสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ดับแล้วถ้าจะก้าวไปสู่สองชั่วโมงเนี่ยไปไม่ไหวเพราะมันเกินกำลังถ้ายืนท่าเดียวสองชั่วโมง เวทนาเกิดสูงขึ้นไปอย่างนี้มันก็ไปไม่ไหวมันก็ต้องเปลี่ยนในอิริยาบถบ้าง เพราะว่า สันสติเนี่ยก็คือการทำสติที่ต่อเนื่องมันบังอนิจจัง อิริยาบถสี่เนี่ยบังทุกขังมันทุกข์มากเข้าจนทนไม่ไหวเราก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถ เจตนาเนี่ยถ้าเราดับด้วยการที่เรียกว่าเราต่อสู้เวทนาให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นการดับแบบสมาธิสมถะกดข่ม การเปลี่ยนอิริยาบถเนี่ยก็สามารถดับได้ด้วยการผ่อนผ่อนวาง มันยังเป็นการกำหนดที่นอกเกินไป เพราะฉะนั้นมันยังมีในเข้าไปอีกเขาเรียกว่ารู้อย่างหนึ่ง เอาสติระลึกรู้ในฐานเวทนาจนกระทั่งดับไปเนี่ย มันยังไม่มีความรู้สึกมันไม่ได้เน้นที่ความรู้สึก มันดับไปเพราะเราสามารถเหมือนเราแบกน้ำหนักเนี่ย เรามีขีดความสามารถแบกได้ร้อยโลแล้วกัน เราแบกแค่ยี่สิบสามสิบโลเนี่ยเราก็แบกแบกสบายๆแล้วก็เอาชนะได้ ถึงจะแบกได้เก้าสิบโลน้ำหนักเก้าสิบโลเนี่ยเราก็อืดขึ้นมาเนี่ยเราก็ยังพอรับได้ ร้อยโลเนี่ยเราก็แบกได้แต่จะเป็นร้อยหนึ่งโลเนี่ยมันก็ไม่ไหวแล้ว มันเกินกำลังเกินขีดความสามารถที่ร่างกายเราจะจะแบกได้เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะแบกทีเดียวเราก็อาจจะแบกสองที ถ้าเราจะแบกสักสองร้อยโลเนี่ยเราแบกได้ทีละร้อยโลแล้วก็แบกสองทีแทนที่ ขีดความสามารถเรามีร้อยโลเนี่ยเราจะไปแบกสองร้อยโลเลยเราก็ร่างกายเราก็แย่เลย เหมือนกับเวทนาที่เราทนเนี่ยเราทนได้ขนาดนี้ นอกจากเราจะค่อยๆเพียรทำไปเรื่อยๆถ้าจะเราแบกให้สูงกว่านี้ก็ต้องอาจจะใช้เวลาหลายภพหลายชาติหน่อยนึง ก็จะสร้างพื้นฐานของร่างกายให้มันแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆ นะมันเป็นขันติบารมี นะมันเป็นสมถะ เพื่อให้เห็นความเกิดดับ อย่างที่ว่าดับเวทนามาเพราะเราเราเอาสติไปดูที่เวทนามันก็เป็นสมาธิ สมาธิเนี่ยมันเมื่อมาถึงจุดปุ๊บมันก็จะไปดับ อาจจะเข้าถึงฌานแล้วก็ไปดับด้วยอำนาจฌานนะอำนาจสมาธิ แต่ถ้าเป็นวิปัสสนาแล้วเนี่ยถ้าล้วนๆเนี่ยเราจะต้องเห็นความรู้สึกอยู่ภายใน เห็นการเกิดดับของรูปนามที่เป็น เพราะฉะนั้นเราดับแบบสมาธิเรามีความรู้สึกไหมถ้าเรามีความรู้สึกก็ใช้ได้เราก็เอาสติเราดูความรู้สึกต่อไป ถ้าเราเอาสติเราดูเวทนาต่อไปปุ๊บมันก็มีสุดมีความอดมีความทนทรมานมีแค่ขีดกำหนด